อ้าวไม่พังเลย
Pro player กลายเป็นกล่องแล้วอะพี่
นอนนิ่งเลย
เฮ้ยไปไหนล่ะ เฮ้ยมันโดดมันไม่
โอ้
ไม่ไม่มันมีมันมี
โหอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เฮ้ยนัดถอยดีกว่านัด
พี่มีรถปะล่ะ
นี่ไง คันเดิมไม่มียาด้วยไอ้เฮียนี่ มาเร็วมึงจะเลกอะไรแล้วกูรออยู่
Let's go let's go
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยเฮียล่วงโอ้
โดนยิงเหรอ
สัตว์เสือกแว่น
เฮีย
ล้มตัวหนึ่ง
Nice.
เฮ้ย เฮ้ยข้างนอกฮัลโหล นัด นัด เมื่อกี้ไม่โดนนัด
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ผมซูมแล้วไม่ติดเหล็กก็นี่อ่ะ
โอ้กูละเหลือเชื่อยิงไม่ทันสักเม็ดยิงไม่โดนสักเม็ดเลยจัด
Oh my God!
อุ้ยล่วงเฉย
เอ๊ะ
ล่วงปะล่วงเหรอ
ล่วงเฉย
ล่วงหรือมันโดด
ล่วงเฉยวะ
ตรงไหนพี่
เรือเรือ ลงรถตัวหนึ่ง
น็อกน็อกแล้ว
ตรงนี้ล่าสุด มันลงนะ หมด
อะไรของมันนะ